เล่นเกมเนี้ยให้จบ
ทำได้อื่นทำได้เร็วสู้
ทำไม่ได้ครับผม
ได้ ใครบอกทำไม่ได้
สู้ดิ สู้ดิหญิง
แกสั่นล้อเลียนฉันเหรอ
สั่นมาก
ไม่เออจับโปเกมอน
อันนี้ครับ เนี่ยยังไม่ทันเล่นมันร้องแล้วอะ
แต่อันเนี้ยฉันฉันไม่เคยทำได้เลยนะ
ต้องวางกับพื้นไหมอื่น
เออจริง
แม่บอสแกล้งนะ
เออ
แม่บอสแกล้งนะ
เอาวางกับพื้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ไม่ได้พี่บอลต้องไม่แกล้ง
นี่ผมไม่แกล้งผมไม่แกล้ง
บอสแกล้งอยู่แล้ว
ปิดหรือเปล่าปิดหรือเปล่าอ้าว
ไม่ปิดโอ
อ่า
โป๊ะโป๊ะ
้ยอย่ามาใส่ร้าย
เอามือออกเอามือออกก่อนเอามือออกอ่า
โอ้โหข้างถนัดยังเล่นไม่ได้เลย
มีการท้าทายกันแล้วเกิดขึ้นหนึ่ง
ไปครับยัง
ทดลองทดลองทดลอง
อืมเอ้ยเมื่อกี้ผมได้ยินมันกระแทกกันแล้วนะ
เฮ้ยไม่มีหูปัด
ตุบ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 
เฮ้ยเขาเร็วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยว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 เอ้ย
เก่ง เก่ง
เก่งนะ
เดี๋ยวพี่ทำให้ดู
ที่สุด
โอเคโอเคอ่ะเขายังไม่ยอมแพ้นะฮะเฮ้ย
อ่างงนะดิเพราะพี่ปิดสวิตช์เมื่อกี้ไง
อ่าเป็นไปได้ยังไงกันนี่ไม่บอกก็รู้แล้วเนี่ยเมื่อกี้
อ่ะโอเคโอเคค่ะมา
ได้ครับผม
งั้นเดี๋ยวนะคะเรานะคะขอใช้โอกาสนี้นะคะเดี๋ยวเราเรียนเชิญนะคะท่านผู้บริหารมามิ